สวัสดีค่ะ อี พี นี้นะคะ One Two Tour ของเรานะคะ พากันมาที่นี่นะคะ พิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมดอกไม้นะคะ ก็ตั้งอยู่บริเวณถนนสำเสนนะคะ เขตดุสิตกรุงเทพมหานครของเรานี่เอง ขึ้นชื่อว่าดอกไม้นะคะ อยู่กับคนไทยมาช้านานแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมประเพณีใดส่วนมากล้วนแล้วแต่มีดอกไม้เข้ามาเกี่ยวทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะอยู่กับโฟนะคะ จะพาทุกท่านนะคะ ไปนะคะเข้าไปยี่เข้าไปดู
เข้าไปยี่เข้าไปดูนะคะ
ประวัติดอกไม้ต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศเรานะคะ ตั้งแต่สมัยอยุธยานะคะ แล้วก็มีประวัติของดอกไม้ของ เอเชียด้วยนะคะ เดี๋ยวด้านในพิพิธภัณฑ์จะสวยงามมากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ ไปค่ะ สำหรับใครนะคะที่จะเข้าไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์นะคะ เขาก็จะมีตั๋วนะคะจัดจำหน่ายแบบนี้นะคะ ก็ค่าเยี่ยมชมนะคะ ก็ตกอยู่ที่คนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็เป็นเพื่อเป็นค่าบำรุงนะคะ ให้กับพิพิธภัณฑ์นะคะ แล้วก็เราจะเข้าไปกันก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ แนะนำนะคะ พาเราทัวร์นะคะ ด้านในไม่ต้องไปเดินงงๆนะคะ
ไม่ต้องไปเดินงงๆนะคะ
เขาก็จะอธิบายให้ฟังว่าดอกไม้อะไรเรียกว่าอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็วันนี้อยู่กับโฟนะคะ ก็ได้รอบสี่โมงเย็นเลยนะคะ ระหว่างนี้ก็นั่งชิลๆดูบรรยากาศในรอบๆไปค่ะ เดี๋ยวรอดูกันนะ และตอนนี้นะคะอยู่กับโฟนะคะ ก็เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เสียดายนะคะที่ด้านในเขางดให้ถ่ายวิดีโอนะคะ เราก็เลยไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศด้านในมาเข้ามาให้ท่านให้ทุกคนได้ดูเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือ เดี๋ยวยูจะไปนั่งชิวๆนะคะ จิบชาร้อนๆแล้วก็กินเค้กกันนะคะ ที่เราสั่งไว้นะคะ ตอนนี้โซนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเนี่ยโซนระเบียงนั่งชิวๆนะคะ บรรยากาศไทยๆนะคะบ้านเก่าๆนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปกินชากันค่ะ ไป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  ใครที่ชอบ outdoor ก็โซนนี้นะคะแต่ถ้าเกิดใครที่ชอบแบบว่าโซนที่นั่งเย็นๆนะคะ ก็ห้องนี้ได้เลย ค่ะและอยู่กับโฟนะคะ ก็เข้ามาอยู่ในคาเฟ่ของที่พิพิธภัณฑ์แล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้นะคะก็บรรยากาศดีมาก เป็นการตกแต่งแบบ หรูหราสไตล์แบบไทยๆนะคะแบบมีกลิ่นอายความเป็นไทยนะคะ บรรยากาศดีมาก ตอนนี้ก็นั่งในโซนที่เป็นเป็นแอร์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวยูจะมารีวิวนะคะเค้กนะคะของไทยของที่นี่นะคะยูสั่งคู่กับชาร้อนนะคะตอนนี้เค้กน่าทานมาก ตัวนี้จะเป็นเค้ก ชีสเค้กมะม่วงนะคะ นี่ดู เป็นความแบบ อลังการสวยงามมากเลยจริงๆนะ แทบจะเป็น signature ของที่นี่เลยก็ว่าได้นะ นี่เลยสวยงามมากๆ เดี๋ยวรสชาติจะเป็นยังไงนั้น ยูจะชิมแล้วนะ ขออนุญาตกินก่อนตากล้องนะจ๊ะ <laughs> อาจจะน้ำลายไหลสิน้ำลายไหล <laughs> อ่ะ เริ่มจาก เค้กก่อนเลยนะ เนื้อเค้กก่อนเลยนะ ปาบเขาให้ อืม ละมุนมากแบบ สุดยอดคือมีความ ซอสมะม่วงเขาคือหอมอะหอมแล้วก็ มีความอมเปรี้ยวอมหวานของมะม่วงนะคะ แล้วเนื้อเค้กคือละเอียดมากๆคือมีความแบบ อร่อยจริงๆค่ะ อายุจะมาชิม เนื้อมะม่วงกันนะคะ ดูซิว่า ขึ้นชื่อว่ามะม่วงอกร่องของไทยแล้วนั้นไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ อืม อร่อยสุดๆอร่อยสุดๆหวานสดชื่นหายเหนื่อยเอาจริงอืม แล้วก็ มาถึงขั้น เทน้ำชานะคะวันนี้เป็นบ่ายที่แสนจะมีความสุขนะคะโอ้โหบรรยากาศดีสุดๆแถมยังมา นั่งชิลๆบรรยากาศดีมาก นี่ค่ะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวฝาเขากระดกนะคะขออนุญาตจับนิดนึง ว้าว หอมมากนะคะทุกคน นี่เลย อือหือ แค่กินก็ฟินแล้วแค่กินนะฟินแล้ว ขออนุญาตซด สดชื่น ร้อนยันไส้ติ่งเลยทีเดียว
ร้อนยันไส้ติ่งเลยทีเดียว
สุดยอดเลย ค่ะ ก็บ่ายนี้ก็เป็นบ่ายที่ วิเศษนะคะอีกหนึ่งบ่ายนะคะของ One Two Tour ของเรา อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่บรรยากาศดีนะคะอืมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผู้คนไม่พลุกพล่านนะคะยังไงก็อยู่อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะมาเที่ยวที่นี่นะคะเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เสร็จแล้วหรือว่าใครที่ไม่อยากจะเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมก็มาสามารถมานั่งชิลๆนะคะจิบน้ำชานะคะทานเค้กทานกาแฟที่นี่ได้นะคะบรรยากาศดีสุดๆเลยค่ะแนะนำนะคะสำหรับ อี พี หน้านะคะ One Two Tour ของเราจะไปไหนนั้นเราก็จะมากันติดตามกันใน อี พี หน้านะคะ สำหรับ อี พี นี้อยู่กับโฟก็ต้องขอบคุณทุกคนอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะ บ๊ายบาย One Two Tour